เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด สาม นะครับ สาม ดวง แต่ทั้งหมด สี่ รอบนะครับผม สาม ดวง สี่ รอบได้แก่ ดาวพระพุธจะโคจรในวันที่ สี่ กรกฎาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เข้าสู่ราศีกรกฎ ดาวพระพุธนี่ถือว่าย้ายดวงที่หนึ่งนะครับ ต่อมาดาวพระเกตจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที ก็เข้าสู่ราศีกรกฎเช่นเช่นเดียวกัน เป็นดาวดวงที่สอง ต่อมาดาวพระอาทิตย์นะครับ จะเข้าสู่ราศี กรกฎได้ตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกา ห้าสิบสามนาที และดาวพระพุธจะย้ายจากราศีกรกฎไปเข้าสู่ราศีสิงห์ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและมหาจักรในสองสถานด้วยกัน ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที เป็นดาวดวงที่สามแต่ย้ายครั้งที่สี่ อันนี้คือดวงดาวที่จะโยกย้ายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาถึง คิวของชาวราศี กรกฎในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ภาพรวมแนวโน้มเรื่องเงินเงินทองทองในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีเรื่องราวให้มันสะดุดอาจจะเป็นแบบเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แต่อะไรที่เคยง่ายมันไม่ง่าย ควรวางแผนระมัดระวังการใช้เงินให้ดี ดูแล้วเหมือนจะไม่ดี แต่สุดท้ายก็ยังดี นั่นแปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นมันกลับเข้าที่เข้าทาง ดาวเข้าสู่มุมสว่างทำมุมที่ดีกับดวงชะตาของท่าน แปลว่าจากเดิมที่ครึ่งเดือนแรกติดขัด ครึ่งเดือนหลังแนวโน้มคลี่คลายขึ้น มีโอกาสการแก้ไขปัญหามีรายรับเข้ามา หรือครึ่งเดือนแรกทวงเงินไม่ได้ ตามเก็บลูกค้าไม่ได้ ครึ่งเดือนหลังลูกค้าจ่ายแทบไม่ทัน ตามเก็บได้หมด แต่อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ดีกว่าไม่ได้ แต่ดูแล้ว มันก็ได้ นี่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในเรื่องราวของเงินเงินทองทอง ต่อมานะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ย ผลงานของคุณในเดือนนี้ผมว่าน่าจะโดดเด่น เป็นที่จับตามอง ผลงานเข้าตาเข้าเป้าผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บริหาร ท่านใดที่ทำงานอิสระ ผมว่ามีคนคอย support สนับสนุนงานของคุณ ก็ถือว่างานเข้ามาให้คุณได้ทำอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเป็นงานที่แสดงฝีไม้ลายมือ งานหัตถการ งานที่ต้องใช้นะครับ คนทำเฉพาะทางเช่นวาดภาพซ่อมรถ หรือว่างานที่ต้องใช้ในเรื่องของหัตถการฝีไม้ลายมือเท่านั้น อย่างนี้ยิ่งเด่นชัดเข้าไปอีก งานที่ต้องซ่อมแซมเครื่องยนต์กลไกนู่นนี่นั่นนี่แบบนี้ผมว่ามีแนวโน้มครับผม เนื่องจากว่าดวงดาวเขาทำมุม ดีนะครับ ส่วนต่อมาคือบ้านช่องห้องหับถิ่นฐานที่อยู่อาศัยเนี่ยผมว่าต้อง ทำความสะอาดสักหน่อย เพราะช่วงนี้จะมีคนแวะเวียนเยี่ยมเยือนท่านอยู่บ่อยครั้งกว่าเดิมที่ผ่านมา จากเดิมคนมาบ้านนิดๆหน่อยๆ รอบนี้โอ้โห เดี๋ยวเช้ามาเย็นมาอีกกลุ่มนึง หรือว่ามากันทุกกลุ่มแทบทุกวันนี่มันจะค่อยๆมาขึ้นต้องมีการปรับ สังคายนาบ้านช่องห้องหับกันหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันรกให้จัดให้เป็นระเบียบสะอาดมากกว่าเดิม แต่ในเรื่องของความรักก็แน่นอนยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของคนรักนะครับ มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์ล้มหายตายจากมันจะเกิดขึ้นอยู่บ้าง ถ้าท่านใดที่นะครับ เป็นพ่อแง่แม่งอนช่วงนี้ก็พยายามเอาใจกันหน่อย เพราะเดี๋ยวพอตอนป่วยมาแล้วไม่มีเขาเดี๋ยวจะนึกถึงวันเวลาดีๆที่มันจะกลับมานะครับ ใครที่ป่วยหนักต้องระวัง แต่คู่ครองใครที่ร่างกายแข็งแรงก็เจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆก็ดูแลกันไปเป็นปกตินะครับ ดังนั้นตัวของคุณเองก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย ไม่ใช่ว่าไปดูแลคนรักอย่างเดียว เดี๋ยวเราป่วยด้วย ทีนี้พอกันเลย ไม่ต้องดูแลกันต่างคนต่างป่วยเลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือในเรื่องที่ มุมของดวงชะตา แต่หากมีจุดที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้ ผมว่า ต้องมีสตินิดนึง มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุจากการทำงานโดยที่ท่านไม่ได้คาดคิด กำลังซ่อมรถอยู่ดีๆ โป้งเป้งโป้งเป้งน็อตตกใส่หัว ประแจตกใส่เท้านี่ เดี๋ยวมันจะยุ่งกันนะครับ ก็ระมัดระวังมีสติกันหน่อย อันนี้ก็คือบทสรุป ภาพรวมของ ชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจในเรื่องหลักโหราศาสตร์ หรือดูแล้วอาจารย์มีการทายรายละเอียดกลเม็ดเคล็ดลับที่แม่นยำ หรือว่าเราจัดกิจกรรมอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นดูดวงไลฟ์สด หรือว่าลงใน YouTube ต่างๆ ดูแล้วนะครับสนใจสามารถนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างตรงหน้าท่านได้เลยนะครับ ในหลักสูตรนี้เนี่ยจะมีเรื่องของรายละเอียดกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆ ที่ได้ร่ำเรียนมาจากเหล่าบุรพาจารย์หรือเหล่าคณาจารย์นะครับ สืบทอดต่อกันมา เมื่อเราได้เคล็ดลับนั้นแล้ว ผมก็จะนำเคล็ดลับนั้นมาถ่ายทอดให้กับคุณในหลักสูตรออนไลน์นี้ ไม่ต้องกังวลว่า ไม่ไม่เข้าใจไม่มีพื้นโหราศาสตร์ ยังไงเข้าใจแน่นอนนะครับ รับประกันได้ สำหรับท่านใดที่มีความรู้อยู่แล้ว ถ้าคุณได้ลงเรียนคอร์สนี้ คุณจะได้กลเม็ดเคล็ดลับ เทคนิควิธีการข้อสังเกตในแง่มุมต่างๆ ว่าที่อาจารย์ได้ทายแล้วนะครับ ผลงานที่ผ่านมาแม่นยำ มีวิธีการดูการอ่านอย่างไร การเรียนออนไลน์นี้หลักสูตรนี้เรียกว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ได้ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือเข้ามาถาม เข้ามาดูกันได้นะครับ